สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน MICROCONTROLLER นะครับ แบบ ขั้นตอนที่จะทำให้ MICROCONTROLLER สามารถใช้งานได้นะครับ ว่าขั้นตอนมันทำงานกันอย่างไรครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเลยนะครับ คือเราต้องไปซื้อ compiler มานะครับ เป็นซอฟต์แวร์แล้วมาติดตั้งนะครับ เป็นของแล้วไอเนี่ยเขาเรียกว่า compiler สามารถซื้อได้นะครับ แต่ก็มีให้ใช้ฟรี ด้วยนะครับ แบบใช้ฟรีก่อน แต่มีข้อจำกัด แล้วถ้าชอบก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่มีอยู่ค่ายหนึ่งครับ สามารถใช้ได้ฟรี ไม่ต้องซื้อ แถมก็ดีด้วย ทำงานเร็วด้วย ดีกว่าค่ายอื่นๆอีกด้วยซ้ำ นั่นก็คือ AVR Studio ครับ เขียนพวก Microcontroller ตระกูล AVR เช่น AT Mega 16 ครับ ทำงานรวดเร็วมาก เร็วกว่าค่ายอื่นครับ ก็คือแต่มันต้องซื้อนะ compiler แต่มีอยู่ค่ายหนึ่งคือ AVR Studio ไม่ต้องซื้อนะครับ จากนั้นเราก็ไปดาวน์โหลดมาหรือซื้อมานะครับ ซื้อหรือดาวน์โหลดมาอะไรก็ว่ากันนะครับ ฟรีก็ไม่ฟรี จากนั้นเราก็ลงโปรแกรมติดตั้งเป็นโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ทำการเขียนข้อมูลนะครับ เขียนภาษา C ลงใน compiler นะครับ ใน compiler ที่เราดาวน์โหลดหรือซื้อมาติดตั้งนะครับ ทำการเขียนภาษา C เสร็จแล้วก็แปลงไฟล์ให้เป็นไฟล์ hex นะครับ ให้สมบูรณ์นะครับ ให้ผ่าน เสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์ hex ออกมา อย่างนี้ครับ พอได้ไฟล์ hex ออกมา เราก็ต้องไปซื้อบอร์ดนะบอร์ด burn โปรแกรมตัวนี้นะครับ ซื้อบอร์ด burn โปรแกรมมา มันจะมีซอฟต์แวร์แถมมาให้ เราก็ทำการของเบอร์นั้นๆนะครับ บอร์ดโปรแกรมของค่ายนั้นๆ หรือเบอร์นั้นๆ จากนั้นเราก็เอาซอฟต์แวร์มาติดตั้งใน COMPUTER นะครับ เป็นโปรแกรม burn นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จ ก็ โปรแกรมนี้ก็จะนำไฟล์ hex นะครับ มาแปลงเป็น binary นะครับ แปลงเป็นแบบมีไฟกับ ground สองค่าเท่านั้นนะครับ คือจะปล่อยเป็นไฟ ground ออกมาจาก COMPUTER เลยนะครับ โดยบอร์ด burn เนี่ย จะ เอาง่ายๆครับ compiler กับ โปรแกรม burn ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ใน COMPUTER นะครับ มันจะอยู่ใน COMPUTER จะทำงานอยู่ใน COMPUTER นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะส่งออกมาทาง output ของ COMPUTER นะครับ มันจะส่งมารอไว้นะครับ binary ตัวนี้มันก็จะ บอร์ดโปรแกรม burn เนี่ยมันก็แปลงไฟล์ hex ให้เป็น binary คือมีไฟกับ ground สองค่าเท่านั้น เสร็จแล้ว บอร์ด burn โปรแกรมเนี่ยเราก็ต้องเอามาต่อนะครับ เอา input เข้ามาต่อเข้ากับโปรแกรม burn นะครับ ต่อเข้าไปนะครับ เอาสายต่อเข้าไป เสร็จแล้วส่วน output ของบอร์ดโปรแกรม burn นะครับ ก็ต่อเข้ากับ output นะครับ ต่อเข้ากับ MICROCONTROLLER นะครับ โปรแกรม burn จะทำหน้าที่แปลงไฟล์ hex นะครับ ให้เป็น binary นะครับ สัญญาณตรงนี้จะอ่อนนะครับ จะเข้ามาที่ input ตรงนี้นะครับ บอร์ดโปรแกรม แล้วบอร์ดโปรแกรมเนี่ยก็จะทำหน้าที่ขยายสัญญาณให้สูงขึ้นนะครับ พอที่จะมีกำลังอัดเข้าไปในตัว MICROCONTROLLER นะครับ ของเบอร์นั้นๆนะครับ หลังจากอัดข้อมูลเข้าไปเสร็จเรียบร้อย อัดเข้าไปในส่วนไหนของ MICROCONTROLLER ครับ ก็อัดเข้าไปใน ROM ครับ ROM ก็คือที่ที่ซึ่ง เก็บหน่วยความจำถาวรนะครับ ไม่สามารถเขียน ด้วย วิถีปกติได้นะครับทางปกติไม่สามารถเขียนได้นะครับ มันจะต้องเขียนด้วยพิเศษคือแฟลชหรืออัดโปรแกรมเข้ามานะครับ หน่วยความจำนี้ก็จะมี ความจำถาวรนะคงทนเป็น10 ปีครับ หรือเป็น100 ปีแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แล้วแต่ค่ายนะครับ มันจะมีความจำเป็น100 ปีหรือเป็น10 ปีเลยนะครับ แล้วจึงสูญสลายไปนะครับ ความจำใน ROM นะครับ เพราะฉะนั้นก็หายห่วงนะครับ เป็น100 ปีนี่ก็ ไม่มีใครเหลือแล้วนะครับ ทีนี้ก็ MICROCONTROLLER ใช่ไหมครับ หลังจากอัดเข้ามา เดี๋ยวก่อนนะครับ อีกทีครับเดี๋ยวจะงง คือ compiler กับ hex ไอที่แปลงเป็น hex อะไรเนี่ยโปรแกรม burn นั่นเนี่ยนะครับอยู่ใน COMPUTER แล้วมันก็ส่งสัญญาณออกจาก COMPUTER มานะครับ เป็น binary นะครับ คือมีไฟกับ ground เท่านั้นนะครับ อัดลงส่งมาให้บอร์ด burn นะครับ ซึ่งมันมีค่าน้อยมากนะครับ อ่อนๆนะครับ สัญญาณอ่อนมาก แต่เราก็ใช้บอร์ด burn โปรแกรมขยายสัญญาณให้สูงขึ้น อัดเข้าไปในส่วนของ ROM ครับ อัดไปในส่วนของ ROM ใน MICROCONTROLLER ครับ ซึ่งเป็นหน่วยความจำที่ถาวรนะครับ เสร็จแล้วก็ เมื่อเราอัดโปรแกรมให้มันเสร็จเรียบร้อย ภายใน ROM ก็จะมี 1010เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วแต่เราเขียนคำสั่งมากน้อยขนาดไหนครับ ถ้าเราเขียนคำสั่งมากจำนวน1ก็มีมากนะครับจำนวน0ก็จะมีมาก มากตามนะครับ มหาศาลเลยนะครับ ถ้าเราเขียนเยอะ ซึ่งยังไงล่ะครับเปรียบถ้าเปรียบเหมือนไอ้10หรือไฟกับกาวที่พูดถึงนี่นะครับ ก็เปรียบเหมือนเราถ้าเราไม่ใช้ MICROCONTROLLER เราสร้างวงจรเองเลยครับ ไม่ต้องใช้ MICROCONTROLLER มันก็จะเป็นวงจรขนาดยักษ์ใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากๆเลยโอ้ มันใหญ่เกิน ทีนี้ยังไงล่ะครับ มันก็ต้องต่อไฟ มันมีจำนวนมาก ELECTRONICS พวก resistor ทรานซิสเตอร์ capacitor condenser เต็มไปหมดเลยนะครับ ถ้าเราสร้างเองนะครับ มันจะเต็มไปหมดเลย แล้วเราต้องต่อไฟให้คอนเดนเซอร์ resistor อะไรพวกนี้ พวกทรานซิสเตอร์ gate เกิดอะไร เราต้องต่อไฟให้เขาให้มันใช่ไหม ยิ่งมีมากจำนวนเราก็ต้องยิ่งต่อให้แต่ละอุปกรณ์ใช่ไหมฮะทั้งไฟทั้งกาวเข้าไปทุกตัวนะครับยิ่งมากไฟกับกาวก็ต้องที่ต่อเข้าไปก็เยอะมากใช่ไหมครับ ก็เปรียบเสมือน1กับ0ใช่ไหมครับ ไฟก็คือ1 0ก็คือกาวใช่ไหมครับ ก็เช่นเดียวกันครับ แต่ MICROCONTROLLER นี่มันจะมีอุปกรณ์ ELECTRONICS เช่นกัน แต่มันรวมอยู่ในนี้นะครับ อัดแน่นอยู่ในนี้เป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เป็นพันๆหมื่นๆตัวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งมันทำให้สะดวกเราไม่ต้องทำวงจรขนาดใหญ่นะครับ แล้วไอ้10นี่ก็ใช้อัดเอาเข้ามานะครับ อัดจากบอร์ดเบิร์นโปรแกรมเนี่ย1010ความจำอยู่ใน ROM นะครับ เมื่อเราต่อไฟ มันก็จะเป็น1010เป็นไฟ ground โดยอัตโนมัติเลยครับ ซึ่ง มันก็สะดวกนะ และทำงานได้มีความแม่นยำสูงกว่าด้วยนะครับ ป้องกัน noise ได้เยอะแยะเลยครับ ถ้าเรามาต่ออุปกรณ์เองวงจรใหญ่ๆนะครับ1010ก็เหมือนกับ MICROCONTROLLER เนี่ยครับ ใช่ไหมฮะมันก็เป็นเหมือนกันแต่อันนี้มันย่อขนาดเล็กใช่ไหมครับ ถ้าเราต่อเองเนี่ยมันจะเป็นขนาดยักษ์ใหญ่ แล้ว10ถ้าเรายิ่งโครงงานใหญ่1010ไอ้ ground ไฟเราก็ต้องต่อให้อุปกรณ์เยอะแยะเลยนะครับ แต่ละตัวก็ต้องมีไฟ ground ไฟ ground เช่นเดียวกันครับมาในส่วนของ ROM ก็คือ10นั่นเองครับ มันก็จะต้องมีมากมายมหาศาลตามไปด้วยเช่นกันนะครับ แต่ MICROCONTROLLER ทำงานเสถียรกว่าเยอะครับ ถ้าไปต่อขนาดใหญ่เนี่ยรวนครับ ผมเคยต่อมาแล้ว รวนเละเทะหมดเลยครับ ใช้งานไม่ได้เลย ใช้งานยากครับ แต่ MICROCONTROLLER ใช้งาน สุดยอดครับ เสถียร และแม่นยำสูงครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของ ROM ก็จะเหมือนสมองของมันครับ มันจะมีคำสั่งเต็มไปหมดเลยในหัว ตามที่เราเขียนอัดให้มันนะครับ1010อะไรเนี่ย อัดไปจำนวนมหาศาลเลยครับ เสร็จแล้วไอ้10นี่มันก็เยอะอยู่ใน ROM ใช่ไหมครับ เมื่อเราต่อวงจรเสร็จเราก็ขั้นต่อไปครับ เราก็ไปต่อวงจรตามที่เขียนไว้นะครับ ว่าจะให้ LED ติดอะไรเงี้ยเราก็เอา LED มาต่อเอาอะไรมาต่อนะครับ มันก็จะทำงานได้ แล้วเราก็สามารถสั่งมันได้ เปรียบเสมือน COMPUTER เลยนะครับ ตัวนี้ สั่งงานได้ ทุกชนิดเลย อันนี้เปรียบเหมือน COMPUTER เล็กนะครับ ส่วนข้อมูลถ้า ฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถไปอ่านได้นะครับ เข้าไปอ่านข้อมูลได้ที่ ที่นี่นะครับ MICROCONTROLLER ทรงชัย2นะครับ blogspot.com นะครับ เข้าไปในนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลให้อ่านอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนให้ ทำให้ MICROCONTROLLER ทำงานใช้งานได้นะครับ ผมก็เขียนไว้ให้นะครับ ก็ไปอ่านทำความเข้าใจเอานะครับ คุณก็ไปอ่านทำความเข้าใจกันได้เลยนะครับ เพราะพูดมันอาจจะตกหล่นนะครับ นี่คุณก็เข้าไปอ่านได้นะครับ ก็มี6ข้อที่ผมเขียนไว้ ก็เข้าไปอ่านได้ที่นี่ครับ MICROCONTROLLER ทรงชัย2 blogspot.com ครับบทนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ติดตามบทต่อไปนะครับ สวัสดีครับ